อันนี้พี่จะสอนนะตั้งแต่หน้านี้เนาะก็กดเหมือนเดิมเลยไปที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้ ปุ่มที่เหมือนโลโก้ YouTube อะกดไปเลย จากนั้นมันก็จะให้เรากดเข้า มันจะให้เรามีลูกศรอย่างนี้ เราก็เดินตามลูกศรไปปุ๊บ แล้วก็รอมันขึ้น แล้วเราก็สามารถเลือกร้านอาหารจะสร้างร้านใหม่หรือเอาร้านเดิมก็ได้ อย่างพี่เอาร้านเดิมกดที่ร้านเดิมตรงโหลด สีเขียวๆอะ มันก็จะสร้างให้พี่อย่างรวดเร็ว มันอาจจะค้างๆอย่างนี้นิดนึงต้องรอนิดนึงนะ แล้วก็แบบนี้ จากนั้นก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ นี่มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเรียบร้อย ประมาณนี้สำหรับโหลดร้านเดิมกลับมานะ อืม งั้นเดี๋ยวพี่จะบอกเคล็ดลับอะไรให้ ที่ฟาร์มไว้ก็เพราะพี่นั่งเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณสามชั่วโมงเนาะต่อวัน คือถามว่าพี่จ้องตลอดไหม <laughs> ไม่ ปล่อยมันฟาร์มนะคะ แต่ถ้าเราไม่ทิ้งไว้ตลอด เราก็จะไม่มีเมนูใหม่เนาะ แล้วเวลานั้นถ้าอยากได้พนักงานใหม่ หรืออยากอัปเกรดพนักงาน ให้เขามีความสุขกว่าเดิม ให้กดที่สีเขียวๆเบอร์สี่ เอ้ย สีแดงๆเบอร์สี่เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะขึ้นมาอย่างนี้ เราสามารถเลือกดูได้ อย่างตอนเนี้ยพนักงานพี่เนี่ยไม่มีความสุข ก็กดไปที่ตัวเขากดอย่างนี้ แต่เข้าไปตรงชื่อเขาเลย แล้วมันจะมีให้ boost happiness ด้วยเพชร เพชรมันจะให้เราทุกๆครั้งที่เราเล่น แต่อย่างน้อยมันจะให้น้อยมากเลยนะต่อวัน กดไปเลยแล้วเขาก็จะมีความสุขทำงานได้อย่างรวดเร็วนะคะ คนที่ไม่มีความสุขไม่มีปัญหาเลยหรอก แค่ว่าเขาจะทำงานช้านะคะ แค่นี้แหละเนาะ ก็พี่สอนประมาณนี้แล้วกัน